สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Yanun Tarot นะคะ วันนี้นะคะจะมาทำคลิปในเรื่องของคนที่เขาทิ้งคุณไปนะคะ ตอนนี้นะคะเขารู้สึกผิดบ้างหรือยังนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะ ใครที่ผ่านเข้ามานะคะ สามารถรับชมได้ทุกธาตุทุกราศีนะคะ แล้วก็ถ้าใครที่สนใจดูดวงส่วนตัวนะคะ ติดต่อเข้ามาได้ที่หลังไมค์นะ จะลงรายละเอียดไว้ให้แล้วนะคะ แล้วก็ขอบคุณนะคะ ทุกการติดตาม ทุกการกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ให้กับช่องยานันนะ ขอบคุณผู้ติดตามทั้งเก่าและใหม่เลยนะคะ ทีนี้เรามาดูกันนะคะว่าคนคนนั้นนะคะ ที่เขาทิ้งคุณไป หรือเขาไม่ใส่ใจคุณไม่สนใจคุณนะคะ ห่างจากคุณไปแล้วนะคะ ตอนนี้เขารู้สึกผิดแล้วบ้างหรือยังนะคะตอนนี้นะคะ ความรู้สึกของเขานะคะ หรือว่าตัวเขาเองนะคะ เหมือนกับได้เจอการเปลี่ยนแปลงอะไรบางอย่างนะ หรือความคิดของเขานะคะ มีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นนะคะ เขาเนี่ยเหมือนคิดว่าเขาได้ทำผิดกับคุณนะคะ หรือว่าสิ่งที่เขาทำเนี่ยไม่เกิดความยุติธรรมกับคุณเลยนะคะ คนคนนี้นะคะ รู้สึกผิดแล้วนะคะ รู้สึกว่าความทุกข์ต่างๆที่เขาทำให้คุณช้ำใจเสียใจหรือการทิ้งคุณมาเนี่ยเขามองว่าคุณไม่ได้รับความยุติธรรมจากเขาเลยนะคะ เขารู้สึกผิดค่ะ แล้วก็อยากที่จะมอบความยุติธรรมให้กับคุณนะคะ ตอนนี้ตัวเขาเองนะคะ อยากติดต่อสื่อสารคุณมานะ เขาอยากที่จะพูดคุยกับคุณนะคะ หรืออยากจะขอโทษในสิ่งที่เขาทำผิดนะ ในบางคู่บางคนนะคะ อาจจะสายไปแล้วนะคะ หรือคุณอาจจะไม่ได้สนใจในเรื่องตรงนี้แล้วนะคะ คุณอาจจะมีการสาปแช่งเขา หรืออาจจะมีการเสียใจแล้วก็ขอให้เขาเนี่ยได้รับผลในการกระทำของเขานะ ตอนนี้นะมองว่าเขาได้รับแล้วนะคะ เขาเองนะคะก็มีความทุกข์ใจนะ เสียใจช้ำใจนะคะ แล้วก็ไม่สามารถที่จะแก้ไขอะไรได้นะคะ ตอนนี้นะคะ เขารู้สึกเหมือนกับว่าไม่สามารถที่จะเข้าหาคุณได้แล้วนะคะ รู้เลยนะคะว่าตัวเขาเองเนี่ยเป็นคนที่ทำผิดนะคะ ปัญหาต่างๆนะคะ เป็นปัญหาที่ยืดเยื้อและยาวนานมาแล้วนะคะ หรือในบางคู่บางคนอาจจะเลิกกันมาในระยะเวลาที่นานมากแล้วนะคะ อาจจะปี 2 ปีขึ้นไปแล้วนะคะ แต่ตัวเขาเองนะคะ ก็ยังรู้สึกผิดกับคุณแล้วนะ ตอนนี้เขารู้สึกว่าสิ่งที่เขาทำนะคะ เขาได้รับผลกรรมของเขาแล้วนะ เนี่ยเขาทุกข์ใจเสียใจแล้วนะคะ เขายังคิดถึงคุณอยู่นะ ยังอยากที่จะติดต่อคุณมานะคะ คนคนนี้นะ Wheel of Fortune นะคะ คนคนนี้นะคะ เป็นคนที่เขาค่อนข้างที่จะโลกส่วนตัวสูงนะ แล้วก็ค่อนข้างที่จะ เขาเรียกอะไรนะ เหมือนกับ ดูดีมีเสน่ห์อะค่ะ มีเพศตรงข้ามเข้าหาเขามากมายนะคะ เขาเลยเหมือนกับว่าชะล่าใจในความรักที่คุณมีให้เขาอะค่ะ เขาเลยมองว่าคุณน่ะ เหมือนกับกลับไปกี่ครั้งก็ยังเจอคุณอยู่นะคะ คนคนนี้นะ คิดว่าตัวเองอะ perfect ทุกอย่าง คิดว่าตัวเองอะหน้าตาดีดูดีในสังคมหรือว่ามีคนรักมีตัวเลือกมากมายนะคะ เขาจึงไม่ได้ใส่ใจคุณก่อนหน้านี้นะ ตัวเขาเองนะคะ ตอนนี้นะคะ หันกลับมาสนใจคุณแล้วนะคะ หรือเหมือนกับว่าได้ตื่นรู้แล้วอะค่ะ ว่าคุณน่ะคือคนที่ใช่นะคะ เหมือนโชคชะตาของเขาอะ เหมือน สิ่งต่างๆอะค่ะ หวนกลับคืนมาให้เขาได้คิดนะคะ เป็นโชคชะตาที่เขาอะจะต้องกลับมาคิดถึงคุณอีกครั้งหนึ่งนะคะ หรือกลับมานึกถึงคุณ อยากที่จะกลับมาคืนดีกับคุณอีกครั้งหนึ่งนะคะ คนคนนี้นะคะ แต่เขาอะก็ไม่สามารถที่จะทำอะไรได้แล้วค่ะ เขาก็ได้แต่นั่งมองความรู้สึก นั่งมองความสัมพันธ์ที่เขาได้ทำให้มันจบลงไปนะคะ คนคนนี้มีความทุกข์ใจเหมือนกันนะ ถามว่าตอนนี้เขาพร้อมที่จะเข้าหาคุณไหม เขาอยากเข้าหาคุณนะ พร้อมมากเลยนะคะ เนี่ยอยากที่จะเริ่มต้นกับคุณใหม่นะคะ แต่ก็ เหมือนกับว่าไม่สามารถที่จะเข้าหาคุณได้อะค่ะ เพราะว่าคุณอาจจะไป เจอคนใหม่ๆแล้ว หรือคุณอาจจะ อยู่ได้ด้วยตัวเองแล้ว หรือเข้มแข็งขึ้นมากพอแล้วนะคะ ตัวเขาเองเลยไม่กล้าที่จะกลับเข้ามาหาคุณอีกนะคะ แต่เขาพร้อมนะ ในใจเขาพร้อมมากเลยนะคะ ที่จะเริ่มต้นใหม่กับคุณนะคะ ถ้าคุณยังให้โอกาสเขาอยู่นะ ทีนี้เรามาดูกันนะคะว่า เขาสมมติว่าถ้าเขาเข้ามาในความสัมพันธ์นะคะ หรือเขากลับมาหาคุณอีกครั้งเนี่ย เขาจะทำให้คุณเสียใจอีกไหมนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะ คนคนนี้จะทำให้คุณเสียใจอีกครั้งไหมนะคะ สมมติว่าถ้าคุณให้โอกาสเขานะ ลองดูนะคะ ในกรณีที่คนที่ยังไม่มีใครใหม่นะคะ แล้วก็ให้โอกาสคนคนนี้นะคะ การกลับมาของเขาครั้งนี้นะคะ เขาจะทำดีที่สุดนะคะ เพราะว่าเขาได้รู้แล้วค่ะว่าสิ่งที่เขาทำให้คุณเนี่ย มันเป็นสิ่งที่ทุกข์ใจเศร้าใจนะคะ ตัวเขาเองนะคะ ตอนนี้ เขาได้รับผลกรรมนั้นแล้วนะคะ เขาได้รับรู้แล้วว่าความรู้สึกที่คุณเจ็บปวดในครั้งก่อนที่เขาทิ้งคุณไปนะคะ เจ็บมากแค่ไหนนะคะ ตัวเขาเองนะคะ ตอนนี้เขาก็เหมือนถูกทิ้งเช่นกันนะ เขาก็เหมือนคนที่เขาเลือกอะ คนที่เขาไปเลือกคนใหม่ๆอะค่ะ ก็ได้ทิ้งเขาเหมือนกันนะ เขาก็ยังมีความทุกข์ใจ มีความเศร้าใจ แล้วก็รับรู้ได้ถึงความรู้สึกของคุณนะคะ ว่าเนี่ย ตอนที่เขาจากคุณมาเนี่ย เขาไม่เลือกคุณเนี่ย คุณเจ็บใจแค่ไหน คุณทุกข์ใจแค่ไหน กินไม่ได้นอนไม่หลับ ปวดหัวตัวร้อนคือทำอะไรไม่ได้อยู่ในความทุกข์ ในช่วงระยะเวลานานเลยนะคะ กว่าคุณจะฟื้นฟูสภาพจิตใจของคุณได้นะคะ ตอนนี้เขารับรู้แล้วค่ะ เขาได้รับรู้ถึงความเจ็บปวดแล้วนะคะเนี่ย กินไม่ได้นอนไม่หลับเช่นกันนะคะ รู้สึกผิด รู้สึกที่ เหมือนกับว่า ความ รู้สึกครั้งก่อนๆของคุณน่ะ เขารับรู้ไปหมดแล้วอะค่ะ คนคนนี้นะ เนี่ย ตอนนี้เขาพักอยู่นะคะ พักกายพักใจนะคะ เจ็บปวดนะคะ เหมือนโดน เหมือนมีการเลิกลาหย่าร้างกับคนใหม่ๆที่เขาได้เลือกอะค่ะ เหมือนตัวเขาเองอะอยากกลับมาหาคุณนะ อยากเริ่มต้นใหม่ การกลับมาครั้งนี้ของเขานะคะ เขาจะทำตัวให้ดีที่สุดนะคะ ให้คุณสบายใจนะคะ เขาอะเหมือนกับได้ตื่นรู้แล้วนะคะ ว่าคุณคือคนที่ใช่ คือคนที่ไม่เคยทำให้เขาเสียใจ คุณคือคนที่ไม่เคยนอกใจเขาเลย แต่เขาก็ยังนอกใจคุณหรือมีปัญหากับคุณหรือไม่ได้เลือกคุณในครั้งนั้นนะคะ เนี่ยเขาอยากที่จะขอโอกาสจากคุณ อยากที่จะเริ่มต้นรักกับคุณใหม่นะคะ คนคนนี้นะคะเป็นชาวธาตุน้ำนะคะ กรกฎมีนพิจิกได้นะคะ หรืออาจจะเป็นชาวธาตุลมนะคะ เมถุนตุลกุมได้นะ เนี่ยมาสองธาตุนะคะ เป็นคนที่เด็กกว่าคุณนะคะ ในความเด็กของเขานะคะ อาจจะยังคิดไม่ทันในเรื่องของความรักนะคะ หรือตัวเขาเองอ่ะเป็นคนที่มีเสน่ห์เลยชะล่าใจในความสัมพันธ์ระหว่างคุณและเขานะคะ ตัวเขาเองอาจจะคิดว่าคุณน่ะรักเขา คุณไม่ไปไหนจากเขานะคะ แต่พอมาถึงณจุดจุดหนึ่งนะคะ ที่คุณ ไม่ไหวแล้วกับความสัมพันธ์นี้นะคะ คุณได้จบกับเขาเนี่ย เขาได้ตื่นรู้ค่ะ เขาได้รู้แล้วนะคะ ว่าความรักที่คุณให้เนี่ยเป็นความรักที่ดีที่สุดที่เขาเคยเจอมานะคะ ตอนนี้เสียดายแต่ก็ไม่สามารถที่จะทำ อะไรได้นะคะ หรือไม่สามารถที่จะกลับเข้ามาหาคุณได้นะคะ คนคนนี้นะ ทีนี้นะคะ เดี๋ยวน้ำจะขอไพ่สรุปนะคะ ว่าความรักครั้งเนี้ย คุณกับเขานะคะ จะสามารถกลับมาเป็นคู่กันได้ไหมนะคะ คนคนนี้จะเป็นคู่ของคุณได้ไหมนะคะ คนที่คุณยังไม่ได้ลืมเขานะคะ หรือเขาทิ้งคุณไปในก่อนหน้านี้นะคะ หรือมีการเลิกลาหย่าร้างนะคะ ขอไพ่แนะนำนะคะ แล้วก็แนวโน้มความสัมพันธ์ครั้งนี้นะคะ ลงมา2ใบเลย ความรักครั้งนี้นะคะ น้ำมองว่าไปกันได้ค่ะ การกลับมาของเขาคราวนี้นะคะ มันเป็นจุดจบของความ ไม่สบายใจหรือเป็นจุดจบของปัญหาต่างๆอะค่ะ ซึ่งมันจะจบไปกับตัวเขาเองนะคะ เขาจะทำตัวดีขึ้นนะคะ คนคนนี้นะคะจะกลับมาหาคุณนะคะ เขาจะกลับมาขอคืนดีกับคุณนะคะ ไม่ว่าความรักครั้งนี้นะคะ ตัวคุณจะมีใครใหม่ๆ หรือว่าคุณกำลังคบใครใหม่อยู่นะคะ เขาจะเข้ามาแทรกในความสัมพันธ์นะคะ หรือเขาจะแย่งชิงกับความสัมพันธ์ครั้งนี้อีกครั้งหนึ่งนะคะ คนคนนี้นะคะจะต่อสู้กับความรักครั้งนี้นะคะ เขาจะยังไม่ยอมจบกับคุณนะคะ ถ้าเขาได้เดินหน้านะคะ เขาจะต่อสู้ การกลับมาครั้งนี้ของเขานะคะ เขาคิดถึงเรื่องการมั่นหมายการแต่งงานเลยนะคะ เขามองว่าคุณคือคนที่ใช่ที่สุดสำหรับเขาแล้วนะคะ เขาอยากมามอบความรักให้กับคุณมากๆนะคะ อยากเริ่มต้นใหม่กับคุณแล้วนะ คนที่เด็กกว่าคุณนะคะ หรือพลังงานอาจสลับกันได้นะคะ เป็น vice versa นะ คุณอาจจะเด็กกว่าเขา หรือเขาอาจจะเด็กกว่าคุณได้นะคะ คนคนนี้นะคะจะเดินทางเข้ามาหาคุณนะ เขาอาจจะเหมือนกับมาแบบ คุณงงอะค่ะว่าเฮ้ย เขากลับมาได้ยังไงนะคะ เขามาได้ยังไง เขาคิดอะไรอยู่นะคะ คือคนคนนี้น้ำบอกเลยว่า เขามาดีนะคะ เขาต้องการที่จะกลับมาขอโอกาสคุณอีกครั้งหนึ่งนะคะ ไม่ว่าคุณจะมีใครหรือไม่มีใครนะคะ เขาอยากที่จะกลับเข้ามาในความสัมพันธ์กับคุณอีกครั้งนะคะ คนคนนี้นะคะจะมามอบความรักให้กับคุณอีกครั้งหนึ่งนะคะ กับการกลับมาครั้งนี้นะคะ จะเป็นการกลับมาที่ มีความสุข มีความสมหวังมากกว่าเดิมนะคะ เขาจะยอมคุณนะคะ แล้วก็จะมอบสิ่งดีๆ มอบความรักให้กับคุณนะคะ ทีนี้นะคะ ใครนะคะที่ อยู่ในสถานการณ์แบบนี้นะคะ ก็ลองตัดสินใจดูนะคะ ขึ้นอยู่กับการตัดสินใจของคุณนะคะ ในบางคนถ้าเจอความรักที่แบบ คุณอาจจะฝังใจหรือเจ็บใจมากนะคะ ในความรักที่ผ่านมาน่ะ คุณก็อาจจะ move on ไปเลยนะคะ ไม่ต้องให้โอกาสเขาก็ได้นะคะ คุณอาจจะอยากเจอคนใหม่ๆนะคะ ก็สามารถ move on ได้นะคะ แต่ถ้าคนที่ยังรออยู่นะคะ คุณยังรู้สึกดีๆกับเขานะคะ หรือว่าสามารถที่จะให้อภัยกับเขาได้นะคะ คนคนนี้จะกลับมาด้วยความจริงใจให้คุณแน่นอนนะคะ แล้วก็จะมีความสมหวังในความรักครั้งนี้อีกครั้งหนึ่งนะคะ ลองตัดสินใจดูดีๆนะคะ วันนี้ก็ขอจบคำทำนายแต่เพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ